ชาดกชาติที่ 488 อยกูฏชาดก ยักษ์กับพระอินทร์ศิลปินรัชนีกรพาสันเป็นผู้ล่ำผู้ล่อให้พี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดีย่อมมีเทวดาคุ้มครอง พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ธรรมนั่นแหละรักษาผู้ประพฤติธรรม ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละหนอ ละว่าคนเอ๋ยคนทำดีมีแนวคุ้มมีแนวของนั่นแนวลำคุณพระพุทธก็อยู่นำคุณพระธรรมก็อยู่จางเอ๋ยพระสงฆ์เจ้า เพิ่นเบิ่งแยงทางฝนแรง สู่ฤดู บนช่วยโอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยละนา ละมาสิได้ก้าวเรื่องเมืองใหญ่กรุงศรี มีพญาพมทัตนางนครของบ้านละแต่ก่อนราชาท่านผู้ของเมืองรุ่นเก่า ข้าแพ้แกะหมูมางัวควายข้าว่าสงผี หวังสวงพวกเจ้าที่นั่นล้วนแต่ผียักษ์ พ่อพญามาของนางกองนอเป็นเจ้า เลยเลิกทำพิธีนี่มวนบวงสวงข้าสัตว์ใหญ่ ให้ข้าแต่เพียงไก่ เป็ดกับหมูโตน้อยน้อยเอามาต้มจังถวาย ซุ่มผียักษ์ใหญ่หายก็เลยเครียดพมทัต เลือดของสัตว์เคยกินบ่ได้กินก็เลยหาย เลยเราหาใบข้าพระราชาโดยด่วน ให้ยักษ์ใหญ่โตอ้วนอ้วนไปข้าอย่าอยู่นานพ่อยักษ์ไปหอดทานเตียงทานพระบรรทมเทวดาก็ไปลัดซอยพระราชาไว้ ละเฮ็ดยังบ่มีได้เทวดาน่ะหุ่มหอ ยักษ์กะเครียดกะโด มาเว้าต่อเจ้านาย ซุ่มผู้ยักษ์ใหญ่ๆเลยแตกพายนอกันหนี บ่ได้กินบวงสรวงเลือดแดงก็เลยใหญ่ และต่อมาในนครนั้นแนวบวงสรวงก็เลยเปลี่ยน เอาแต่ผลมากมายเทวาไทยละยืนยอ เจ้าเมืองนั้นก็คิดพ่อจะช่วยเทพเทวา ยามบวงสรวงบูชา แต่หมากผลพลาใหม่ กับทั้งของหวานพร้อมบ่มีเลยข้าผู้อื่น ไก่กะลาป่ากะเว้นบ่มีใดว่ายืนยอ เจ้าเมืองนั้นอ่านพ่อแต่ธรรมะปาละมัด เลิกฆ่าสัตว์บวงสรวงห่วงแต่ธรรมนอถือไว้ เจ้าเมืองเลยเจริญได้โยโย ยิ่งยิ่ง มามีงัวอีห่องในเมืองนี่นั่นบ่ตาย มีแต่ถ้วยเทพใหญ่คุณพระมาแสวงคนอยู่ดีมีแห้งโลกภัยบ่มาตองพี่จองห้องบ่มาใกล้หรือดูใดก็บ่เปลี่ยน นิทานทำว่าไว้สอนให้พวกหมู่เฮา คนทำดีนั่นหมู่เจ้ามีตั้งแต่เทวา มารักษาดูแล เบิ่งแง่งของคุม สุภาษิตเขียนไว้แต่นั่นก็ยังว่า มีธรรมโมหะเว ลักขันติธรรมจารีธรรม หรือธรรมนอทอนี่ดูแลเจ้า ประพฤติธรรม ดูแล เจ้า ประพฤติธรรม ไว้เด้ละนอ โอ้ยนอ โอ้ยนอ ละนา
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ธรรมนั่นแหละรักษาผู้ประพฤติธรรม